ส่ำหน้าแม่น้องเอมิลี่เอาโลด <laughs> ลุยอีกรอบจ้ะพี่น้อง เอาไปเทแล้ว ย่านน้ำขึ้นก่อน ฟ้าวหลาย น้ำลงกับน้ำขึ้น ไหลติดๆ ฝรั่งเพิ่นไปไสน้อ เพิ่นไปกินน้ำนะจ๊ะ เก็บก่อน เก็บก่อน เห็นปูบ่จ้าพี่น้อง อีปูแหม อย่างสวยเลย จั่งได้สิจับได้ จับบ่ได้ดอก ปูสวยๆ เก็บหอยดีกว่า ชุดนี้ไซส์ใหญ่เด้อ ชุดนี้ นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่โป๊ะๆเป๊ะๆเลยจ้า หมู่นี้ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้ะ ทั้งอีปูทั้งบักหอยนางรม ปลาตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวหน่อยแมงภู่ ดูสิตัวใหญ่ๆ ไปแกะดูมันจะเป้งๆไหม ตัวใหญ่ดีเลยพี่น้อง คู่นี้ คู่กันเลย น้ำกำลังขึ้นตอนนี้ ฟ้าวๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือก่อนเด้อ โอ้ย 2 นาทีหนึ่งสิเต็มกระปุกแล้วพี่น้อง เบิ่งตรงนี้ น้ำเป็นร่อง ตรงนี้ โอ้โอ้ กล้องก็เลยจะสิหลายแล้วพี่น้อง มันฮ้อนติหึ อากาศฮ้อนติหึ มักหน่วยน้อยๆ โอ้ย ติดก้อนหิน ว้าว ก็สวยค่ะเทนี่ ลอกยากแท้ละพี่น้อง สั่วสิได้พี่น้องเอ้ย ตอกปอกโลดมั้ง อวบๆ ใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือเลยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เนี่ย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยตัวนี้ เป้งๆ เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆ เป้งๆ เลยพี่น้อง อ่อนซ้อนค่ะจ้ะ นี่จ้าทุกคน แม่น้องเอมิลี่เก็บหน่วยแบบนี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นยังแกะง่าย ตัวอ้วนๆ อวบๆ อ่อนๆ